ครับ พบกันอีกครั้งแล้วใน อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด สำหรับรายการพระลึกลับ พระแปลกพระหาที่มายาก พระที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลย จุดประสงค์ก็เพื่อให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องนี้ได้รับความรู้ ความเป็นมาของพระรุ่นดังกล่าว สำหรับท่านที่ฝึกหัด ส่องพระใหม่ๆ ก็จะได้ความรู้เมื่อท่านพบเจอ จะได้ไม่ปล่อยพระรุ่นนี้หลุดมือไปในราคาที่ถูก หรือโดนกินตับปล่อยเช่าในราคาที่ถูกกว่าความเป็นจริง เนื่องจากพระเครื่องเหล่านี้ ไม่มีข้อความหรือภาษาที่บ่งบอกถึงที่มาของพระรุ่นดังกล่าว เพราะบางองค์เป็นพระเก่าหายากและมีราคาเช่าหาที่ค่อนข้างสูง ถ้านำไปให้คนอื่นบูชาต่อก็สามารถทำเงินได้อย่างงามเลยทีเดียว และนี่ก็คือสิบอันดับพระลึกลับพระแปลก พระเซียนชอบกินตับ พระหายาก ในชุดที่ ยี่สิบเอ็ด อันดับที่สิบ เหรียญรุ่นแรกหลวงปู่เผือกวัดสาลีโข จังหวัดนนทบุรี เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบ ในอดีตชุมชนย่านวัดสาลีโขขึ้นชื่อว่าเป็นดงนักเลง ถึงกับมีคำพูดกันติดปากว่า หนังไม่เหนียวห้ามเที่ยวสาลีโข ซึ่งทุกวันนี้หากเซียนพระพูดถึงวัตถุมงคลวัดสาลีโข ก็จะนึกถึงประโยคนี้ด้วย หลวงพ่อสมภพได้เล่าถึงความเป็นมาของเหรียญหลวงปู่เผือกรุ่นแรกนี้ว่า สร้างขึ้นมาจากนิมิตที่ได้พบเห็นในสมาธิ โดยการประทับร่างทรงหลวงปู่เผือกปลุกเสก ซึ่งก็เหมือนกับพระอาจารย์ทิมวัดช้างให้ จังหวัดปัตตานีผู้สร้างพระหลวงปู่ทวด ซึ่งคาถาและอักขระเลขยันต์ต่างๆของหลวงพ่อสมภพ มีแต่นั่งสมาธิทางจิตเท่านั้นที่สามารถติดต่อกับหลวงปู่เผือกได้ บอกวิธีการลงอักขระเลขยันต์ หลวงปู่เผือกนั่งบนหลังสิงห์ด้านหน้าและด้านหลังลงบนเหรียญ ปีที่สร้างเหรียญนี้ก็คือพ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ด ปลูกเสกนานสามปีเต็ม จำนวนการสร้างเนื้อทองคำ มากกว่าสามเหรียญ เนื้อเงินหนึ่งร้อยแปดเหรียญ เนื้อทองแดง สองพันห้าร้อยสิบ เหรียญ เท่ากับปีพ.ศ. โดยนำไปปลูกเสกที่ถ้ำแก่งละว้าจังหวัดกาญจนบุรี เป็นการปลูกเสกเดี่ยวตลอดไตรมาส เมื่อออกพรรษาแล้วก็ได้แจกให้ศิษยานุศิษย์ไปจำนวนหนึ่งในปี สองพันห้าร้อยสิบ ส่วนที่เหลือได้ประกอบพิธีพุทธาภิเษกอีกครั้งที่วัดสาลีโข เมื่อวันเสาร์ห้าปี สองพันห้าร้อยสิบสอง และปลูกเสกต่ออีกสามเดือน หลวงพ่อบอกว่าได้ลงทุนลงแรงและตั้งใจมากกับการสร้างเหรียญของหลวงปู่เผือกรุ่นนี้ เมื่อทราบว่าลูกศิษย์นำไปใช้ได้ผลดีในทุกด้านก็รู้สึกดีใจ และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่นที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลย และมีโอกาสสูงมากที่จะปล่อยหลุดมือหรือภาษาพระว่าตกควายหรือโดนกินตับ เนื่องจากพระเครื่องไม่มีข้อความหรือภาษา ที่บ่งบอกถึงที่มาของพระรุ่นดังกล่าว และพระรุ่นนี้ก็เล่นหา กันที่หลักหมื่นขึ้นไปนั่นเอง อันดับที่เก้า เหรียญยันดวงพุทธเจ้าแก้วสามดวงหลวงพ่อพินวัดอุบลวนาราม จังหวัดราชบุรี เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย หลวงพ่อพินหรือพระครูประสิทธิ์สารคุณเป็นพระเกจิอาจารย์ที่เชี่ยวชาญด้านวิทยาคมสูงมากรูปหนึ่งของจังหวัดราชบุรี วัตถุมงคลของท่านทุกรุ่นล้วนมีประสบการณ์ยอดเยี่ยมทั้งสิ้น หลวงพ่อพินท่านเป็นลูกศิษย์ที่สืบทอดวิชามหาปราชญ์จากหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม สุดยอดอมตะเถราจารย์รูปหนึ่งของเมืองไทย ซึ่งคนส่วนใหญ่รู้จักกันดีและท่านมีลูกศิษย์ ที่มีชื่อเสียงโด่งดังเช่นหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีเป็นต้น เหรียญยันดวงพระพุทธเจ้าแก้วสามดวงรุ่นนี้ สร้างเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย มีพิธียิ่งใหญ่ เป็นปีฉลอง ยี่สิบห้า ศตวรรษ ซึ่งวัดส่วนใหญ่ที่ออกวัตถุมงคลในปีนั้นมักจะจัดพิธีพุทธาภิเษกที่ยิ่งใหญ่กว่าปกติ มีสุดยอดพระเกจิอาจารย์มาร่วมปลุกเสกมากมายอาทิเช่น หลวงพ่อใจวัดเสด็จ หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก หลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม เหรียญยันดวงพุทธเจ้าแก้วสามดวงหลวงพ่อปิ่นปี สองพันห้าร้อย เป็นเหรียญที่มีพุทธคุณสูงเด่นทางด้าน คุ้มครองและส่งเสริมดวง ใครที่ดวงไม่ค่อยดีก็จะดี และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่นที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลย และมีโอกาสสูงมากที่จะปล่อยหลุดมือหรือภาษาพระว่าตกควายหรือโดนกินตับ เนื่องจากพระเครื่องไม่มีข้อความหรือภาษา ที่บ่งบอกถึงที่มาของพระรุ่นดังกล่าว และพระรุ่นนี้ ก็เล่นหากันที่หลักพันขึ้นไปนั่นเอง อันดับที่แปด เหรียญพระศรีอริยเมตไตร โรงเจตลาดภูกรุงเทพมหานคร เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เหรียญพระศรีอริยเมตไตร โรงเจตลาดภูปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ความขลังของเหรียญรุ่นนี้ก็คือพิธีปลุกเสกที่รวมเกจิสายพุทธคุณของเมืองไทย ทั้งสายมหายานและสายเถรวาทในสมัยนั้น มีชื่อพระอาจารย์ที่คงความเข้มขลังอ่านแล้วจะต้องสอหาก็คือ หลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพี หลวงพ่อสดวัดปากน้ำ หลวงพ่อลีวัดอโศการาม หลวงพ่อสุดวัดกาหลง หลวงพ่อเต๋คงทอง หลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้ว หลวงพ่อทูลวัดโพนิมิตร หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม หลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง หลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม หลวงพ่ออั้นวัดพญาตเป็นต้น เรื่องประสบการณ์และพุทธคุณว่ากันว่า ใครได้บูชาแล้วไม่อดไม่จนค้าขายรุ่งเรืองร่ำรวยเงินทอง โชคลาภดีเยี่ยม เหรียญนี้มีลักษณะเป็นเหรียญห่วงเชื่อม เนื้อทองฝาบาทกระไหลทองมีสองบล็อกสามพิมพ์ บล็อกแรกเป็นบล็อกมีประคำสังเกตได้จากประคำที่มือพระศรีอริยเมตไตร ที่ศีรษะของพระจะมีผม อีกพิมพ์มีประคำที่มือแต่ไม่มีผมที่ศีรษะพระ บล็อกสุดท้ายมีเพียงพิมพ์เดียวก็คือบล็อกไม่มีประคำที่มือพระ และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่น ที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลย และมีโอกาสสูงมากที่จะปล่อยหลุดมือหรือภาษาพระว่าตกควายหรือโดนกินตับ เนื่องจากพระเครื่องไม่มีข้อความหรือภาษา ที่บ่งบอกถึงที่มาของพระรุ่นดังกล่าว และพระรุ่นนี้ก็เล่นหา กันที่หลักพันขึ้นไปนั่นเอง อันดับที่เจ็ด พระปิดตาหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทอง จังหวัดนครปฐม พระปิดตารุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด วัดศรีสะทอง ตำบลห้วยตะโก อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางในฐานะเจ้าตำรับ พระราหูอมจันทร์ เครื่องรางด้านโชคลาภและเสริมชะตาในยุคของหลวงพ่อน้อย คันทโชโต อดีตเจ้าอาวาส เป็นช่วงที่มีการสร้างพระราหูจากกะลาตาเดียวมากที่สุด ได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในเบญจภาคีเครื่องรางของขลัง รวมไปถึงราหูอมจันทร์กะลาแกะอันโด่งดัง แล้วหลวงพ่อน้อย ยังได้จัดสร้างเหรียญพระปิดตาที่ได้รับความนิยมไม่แพ้กัน สำหรับเหรียญพระปิดตาหลวงพ่อน้อยจัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ลักษณะเป็นเหรียญปั๊มทรงรูปไข่หูในตัว ด้านหน้าเหรียญตรงกลางเป็นองค์พระ มีมือปิดที่ใบหน้า หมายถึงปิดปากปิดตาปิดจมูก มีมืออีกคู่หนึ่งปิดที่หูทั้งสองข้าง และมืออีกคู่หนึ่งโยงปิดที่ทวารหนักเบา โดยรอบองค์พระเป็นอักขระยันต์ ด้านหลังเหรียญตรงกลางเป็นยันต์ข้างล่างมีตัวเลข สองสี่แปดเจ็ด หมายถึงปีที่ จัดสร้างจัดเป็นเหรียญหายากของเมืองนครปฐมเลยทีเดียว และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่นที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลย และมีโอกาสสูงมากที่จะปล่อยหลุดมือหรือภาษาพระว่าตกควายหรือโดนกินตับ เนื่องจากพระเครื่องไม่มีข้อความหรือภาษาที่บ่งบอกถึงที่มาของพระรุ่นดังกล่าว และพระรุ่นนี้ ก็เล่นหากันที่หลักหมื่นขึ้นไปนั่นเอง อันดับที่หก เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อรอดวัดทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุบลราชธานี เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม พระครูวิโรจน์รัตโนบลหรือที่ชาวบ้านเรียกขานท่านว่าหลวงปู่รอดทันตโรแห่งวัดทุ่งศรีเมือง ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีเป็นพระเกจิชื่อดังรูปหนึ่งที่มีศิลาจาวัดเคร่งครัดต่อพระธรรมวินัย จนเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของบรรพชิตและประชาชน เหรียญพระครูวิโรจน์รัตโนบลวัดทุ่งศรีเมืองรุ่นแรกสร้างเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม โดยหลวงวิจิตรวาทการในฐานะที่องค์ท่านเป็นผู้บูรณปฏิสังขรณ์องค์พระธาตุพนม มีอยู่ด้วยกันสองพิมพ์ก็คือหนึ่งพิมพ์นิยมพิมพ์ใหญ่มีสองแบบ ก็คือแบบหลังยันและหลังจาน สองพิมพ์ต้อ จะองค์เล็กกว่าดูคว่ำกว่า ซึ่งเหรียญรุ่นแรกของพระครูวิโรจน์นั้น มูลค่าการเช่าหาในภาคอีสานจะเป็นรองแค่เหรียญพระอาจารย์ฟั่นรุ่นแรกเท่านั้น นอกจากเหรียญพิมพ์รูปเหมือนรุ่นแรกแล้ว ยังมีเหรียญพิมพ์พระธาตุพนมที่สร้างในคราวเดียวกันด้วย นอกจากนั้นยังมีเสื้อยันที่แจกทหารไปรบในสงครามอินโดจีนเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่นที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลย และมีโอกาสสูงมากที่จะปล่อยหลุดมือหรือภาษาพระว่าตกควายหรือโดนกินตับ เนื่องจากพระเครื่องไม่มีข้อความหรือภาษา ที่บ่งบอกถึงที่มาพระรุ่นดังกล่าว และพระรุ่นดังกล่าวนี้ ก็เล่นหากันที่หลักหมื่นขึ้นไปนั่นเอง อันดับที่ห้า เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อน้อยวัดคงคาราม จังหวัดพิจิตร เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า พระครูพิทักษ์ศิลคุณหรือน้อยสุวรรณโน วัดคงคารามตำบลบางคลานอำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตรเจ้าตำรับตะกรุดหนังกระเบน ท่านเป็นทั้งหลานและศิษย์ของหลวงพ่อเงินพุทธโชติแห่งวัดบางคลาน เรื่องความขลังและความศักดิ์สิทธิ์ของท่านต้องบอกว่าไม่ธรรมดาหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าดวงตาของท่านนั้นมืดบอดสนิท แต่ความจำนั้นท่านเป็นยอดบทสวดมนต์และคาถาต่างๆนั้นท่านท่องได้ไม่ตกหล่น ตะกรุดหนังกระเบนของท่านเป็นยอดในเรื่องของมหาอุด น้ำมันเสี่ยงทายของท่านก็ไม่ธรรมดาเป็นขวดเล็กๆสำหรับพกพาหากน้ำมันในขวดใส ก็จะเดินทางปลอดภัยหากน้ำมันในขวดขุ่น จะต้องมีภัยให้หยุดการเดินทาง หลายคนอาจคุ้นหูว่า มีบางคนเรียกขานท่านว่าหลวงพ่อน้อยตาบอด นั่นเพราะตาของท่านบอดแต่ความแม่นยำในการจดจำนั้นท่านแน่นอนเลยทีเดียว กระทั่งเหล่าลูกศิษย์ที่คุ้นเคยของท่าน เพียงเดินมาหาท่าน ท่านก็จะจดจำเสียงย่ำเท้าสามารถเรียกชื่อได้ถูกต้องเลยทีเดียวว่าเป็นใคร เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อน้อยวัดคงคารามเป็นเหรียญหายาก สร้างน้อยแห่งเมืองพิจิตรเป็นเหรียญเก่า ปัจจุบันพบหาพบเจอเหรียญสวยๆได้ยากมาก และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่นที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลย และมีโอกาสสูงมากที่จะปล่อยหลุดมือหรือภาษาพระว่าตกควายหรือโดนกินตับ เนื่องจากพระเครื่องไม่มีข้อความหรือภาษาที่บ่งบอกถึงที่มาของพระรุ่นดังกล่าว และพระรุ่นนี้ก็เล่นหากันที่หลักหมื่นขึ้นไปนั่นเอง อันดับที่สี่ เหรียญพระรัตนตรัยวัดบวรนิเวศวิหารกรุงเทพมหานคร เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญพระรัตนตรัยหรือเหรียญตู้ไปรษณีย์สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์หรือหม่อมราชวงศ์ชื่นนพวงศ์วัดบวรนิเวศวิหาร จัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ในวาระฉลองพระชนมายุครบ หกสิบ พรรษา จากพุทธลักษณะที่แปลกแตกต่างจากเหรียญโดยทั่วไปมีความโดดเด่นน่าสนใจ อีกทั้งเป็นเหรียญเก่าแก่ที่จัดสร้างในโอกาสสำคัญ ของอดีตสมเด็จพระสังฆราชเจ้าจึงทำให้เหรียญพระรัตนตรัยเป็นเหรียญที่มีความสำคัญและทรงคุณค่า ซึ่งได้รับความนิยมสะสมและแสวงหา ของนักนิยมสะสมพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์ ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า สมเด็จพระ วชิรญาณวงศ์มีพระชันษาครบ หกสิบ ปี คณะศิษยานุศิษย์ได้ร่วมกันจัดพิธีบำเพ็ญกุศลฉลองพระชนมายุขึ้นณ อุโบสถวัดบวรนิเวศวิหาร และได้จัดสร้างเหรียญที่ระลึกขึ้นสำหรับแจกในงานชื่อเหรียญพระรัตนตรัย ลักษณะเป็นเหรียญปั๊มหูในตัว ลักษณะพิมพ์ด้านหน้าขอบเหรียญจะเป็นซุ้มเรือนแก้ว ด้านล่างเป็นฐานผ้าทิพย์ประกอบด้วยลายกนก มีสัญลักษณ์ปรากฏในลักษณะอักขระขอมรวม ความหมายถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ คืออักขระขอมใต้ตัวเทาะ ด้านบนของอาสนะบัวคว่ำบัวหงายด้านหลังเป็นอักขระขอมเรียงกันแปดแถว และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่นที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลย และมีโอกาสสูงมากที่จะปล่อยหลุดมือหรือภาษาพระว่าตกควายหรือโดนกินตับ เนื่องจากพระเครื่องไม่มีข้อความหรือภาษาที่บ่งบอกถึงที่มาของพระรุ่นดังกล่าว และพระรุ่นนี้ก็เล่นหา กันที่หลักหมื่นขึ้นไปนั่นเอง อันดับที่สาม เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อพรพุทธสโรวัดดอนเมืองกรุงเทพมหานคร เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า หลวงพ่อพรได้จัดสร้างวัตถุมงคลไว้หลายประเภทซึ่งปัจจุบันล้วนได้รับความนิยมในแวดวงนักนิยมสะสมเหรียญคณาจารย์ มีอาทิพระพิมพ์สมเด็จทั้งพิมพ์สามชั้น ห้าชั้นและเจ็ดชั้นและพิมพ์เล็บมือ มีอายุการสร้างในราวปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด เป็นพระเนื้อผงแก่น้ำมันออกสีเขียวอมเหลือง เมื่อสร้างเสร็จได้นำมาบรรจุไว้ใต้ฐานพระประธานในพระอุโบสถ ได้เคยนำออกมาแจกจ่ายในช่วงสงครามอินโดจีนและสงครามโลกครั้งที่สองรวมทั้งเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยแปด ด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเหรียญปั๊มรูปเหมือนรุ่นแรกเหรียญที่ท่านสร้างเพื่อแจกจ่ายแก่ผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคปัจจัยสร้างพระอุโบสถ เมื่อประมาณปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบ ถึง สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า นับเป็นที่นิยมและเป็นที่แสวงหาอย่างแพร่หลาย เหรียญปั๊มรูปเหมือนรุ่นแรกหลวงพ่อพรพุทธสโรนี้กล่าวกันว่าเป็นเหรียญรุ่นเดียวที่ท่านสร้าง และในปัจจุบันกลายเป็นเหรียญหลักของย่านหลักสี่ดอนเมือง เนื่องจากผู้ที่บูชาต่างก็มีประสบการณ์ทางพุทธคุณเป็นที่ปรากฏ ทางด้านแคล้วคลาดเมตตามหานิยมรวมทั้งโชคลาภ อีกทั้งจำนวนการสร้างที่น้อยทำให้ผู้ที่ครอบครองต่างหวงแหนยิ่งนัก และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่นที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลย และมีโอกาสสูงมากที่จะปล่อยหลุดมือหรือภาษาภาพว่าตกควายหรือโดนกินตับ เนื่องจากพระเครื่องไม่มีข้อความหรือภาษาที่บ่งบอกถึงที่มาของพระรุ่นดังกล่าวและพระรุ่นนี้ ก็เล่นหากันที่หลักแสนขึ้นไปนั่นเอง อันดับที่สอง เหรียญเสมารุ่นแรกองค์พระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐม เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า เหรียญปั๊มพระปฐมเจดีย์ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า สร้างขึ้นโดยเจ้าพระยาเทเวศ วงศ์วิวัฒน์หรือหม่อมราชวงศ์หลานกุญชรอดีตเสนาบดีกระทรวงเกษตราธิการ ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า และเจ้าของโรงละครดึกดำบรรพ์ โรงละครชื่อดังในยุคนั้น ท่านเป็นบุตรของพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิงหนาถรงคฤทธิ์ในพระเจ้าวรวงศ์เธอชั้นสองกรมหมื่นพิทักษ์เทเวศ พระองค์เจ้ากุญชรต้นสกุลของกุญชรณอยุธยา และหม่อมสุดธิดาขุนพิพัฒน์ เนื่องในโอกาสทำบุญฉลองอายุครบเจ็ดสิบปีในวันที่สิบแปดพฤศจิกายน พ.ศ. สองพันสิบ ร้อยหกสิบห้า อันนับเป็นการบำเพ็ญกุศลครั้งยิ่งใหญ่ โดยนิมนต์พระสงฆ์สองร้อยรูปมารับบิณฑบาตถวายภัตตาหารเพลพระสงฆ์สิบรูป ต่อด้วยเทศอีกหนึ่งกันเป็นเวลาสามวัน และในการนี้ได้จัดสร้างพระพุทธรูปสูงสองศอกคืบสี่นิ้วจำนวนหนึ่งองค์ สูงหนึ่งคืบหกนิ้ว ฐานกว้างสิบเอ็ดนิ้วอีกสิบแปดองค์ เป็นแบบจำลองพระปฐมเจดีย์นครปฐม และได้สร้างเหรียญปั๊มพระปฐมเจดีย์จำนวน หนึ่งหมื่น เหรียญ เพื่อแจกเป็นที่ระลึก เป็นแบบทองแดงเปียกเงิน ทองแดงเปียกทองและเนื้อทองแดงธรรมดา และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่นที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลย และมีโอกาสสูงมากที่จะปล่อยหลุดมือหรือภาษาพระว่าตกควายหรือโดนกินตับ เนื่องจากพระเครื่องไม่มีข้อความหรือภาษาที่บ่งบอกถึงที่มาของพระรุ่นดังกล่าว และพระรุ่นนี้ก็เล่นหากันที่หลักหมื่นขึ้นไปนั่นเอง อันดับที่หนึ่ง เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อฮ้อวัดอัมพวัน จังหวัดสมุทรสงคราม เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบ หลวงพ่อฮ้อท่านเป็นเกจิยุคเดียวกันกับหลวงพ่อตาดวัดบางวันทอง เหรียญท่านนับวันยิ่งหายากมากๆ หลวงพ่อท่านได้สร้างและปลูกเสกเอาไว้เมื่อประมาณปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบ เหรียญปั๊มของหลวงพ่อฮ้อรุ่นแรกปัจจุบันจัดเป็นเหรียญหลักยอดนิยม ของจังหวัดสมุทรสงครามที่มีราคาเล่นหากันค่อนข้างสูงมากๆ วงการพระเครื่องโดยทั่วไปให้การยอมรับในพุทธคุณว่าเหรียญปั๊มของท่านนั้นสุดยอดจริงๆ ทั้งในเรื่องของพุทธคุณที่สูงมากๆไม่เป็นสองรองใคร ในเหรียญรุ่นนี้ของท่าน เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างขึ้นมาด้วยกันสองเนื้อก็คือ หนึ่ง เนื้อเงิน สอง เนื้อทองแดง ส่วนผิวของเหรียญนั้นถ้าเป็นเหรียญเนื้อทองแดงผิวเหรียญเท่าที่พบจะมีเพียงผิวรมดำเท่านั้น และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่นที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลย และมีโอกาสสูงมากที่จะปล่อยหลุดมือหรือภาษาภาว่าตกควายหรือโดนกินตับ เนื่องจากพระเครื่องไม่มีข้อความหรือภาษาที่บ่งบอกถึงที่มาของพระรุ่นดังกล่าว และพระรุ่นนี้ ก็เล่นหากันที่หลักหมื่นขึ้นไปนั่นเอง ครับ และนั่นก็คือสิบอันดับพระลึกลับ พระแปลก พระเซียนชอบกินตับ พระหายาก ในชุดที่ยี่สิบเอ็ด และพบกันใหม่ในชุดที่ยี่สิบสอง อย่าลืมกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ